ดีดีดีไปไหนพี่ อ๋อพื้นที่พื้นที่ไว้ โอ้ โอ
อ่า หนึ่งป้ระตูต่อศูนย์
โอ้ยิงมาแล้วนะครับ
ฟิกลี่ทำประตูนำขึ้นแล้ว
อ่าเม็กซิโกฟิตเต้โอ้ อ่าอ่า โอ้ยหลานนู้อยู่ความประตูหลานออกไปที่หลานนู้ ฟิตตี้ฟิตตี้ อ๋อยิงเลยเรา ไปเราไปยิงเราอ่ะ
สองประตูต่อศูนย์
โอ้ฟิตตี้โก้
ฟิกลี่นำประตู
คนคนนู่นเลยนู่นเราจะวิ่ง เอาเราดูว่าคนเดียวเลยเรา โอ้โห โอ้ลูกลูกไปแล้วลูกไปแล้วลูก โอ้ลูกได้ทำไปแล้ว โอ้
สามประตูต่อศูนย์
ยทิ้งแล้ว โอ้ ตอนนี้ทีมล่าล้านยิงมาแล้วสามประตูต่อศูนย์แล้วนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ยิงด้วยหนึ่งเหล่านะครับ โอ้ใส่เล่นดีมันดีจริงๆครับ โอ้ลูกนี้นะประตูเทพไปได้อย่างสวยงามครับ เออเข้าไปแล้วนี่บางทีทางลูกยิงกับเรา
ห้าประตู ต่อศูนย์
เออลูกที่ทำให้ได้ด้วย
ลูกที่ห้าของเสี่ยโอ
เอาเอาเอา เอาเลยแก่ไปแก่ไป เอาพิธียิงกันได้ไกลกันถึงเราว่ากัน เอาแล้วกัน เออ คือเล่นได้ไปแล้วนะครับตอนนี้อาทุนแล้วนะครับบอลเบาๆก็ได้นะครับเออลูกไปแล้วดู เออไม่ได้จริงเหรอ โอ
หกประตูต่อศูนย์
้ อ่าด้วยเดี๋ยวครับ ไอ้เรามีเล่นเดียวเราที่ยิงตามเพื่อเร็ว โอ้ตายแล้วนะครับลูกนี้ มาเพื่อครับลูกนี้ โอ้ได้ประตูเซฟไปได้นะครับ อ๋อได้ อาแต่งตัวเรียบร้อยมาได้เลยครับ เอาไปได้แล้วนะครับด้วยดิเอาเถอะ เอาไป อ่า
เจ็ด ประตูต่อศูนย์
อ่ายิงเพิ่ม อ่า
แปดประตูต่อศูนย์
ยิงไปด้วยหลาเป็นเป็นประตูต่อทุน
ลูกที่แปดช่างเล็ก
เป็นรอหมดเวลานะครับหมด
นำประตู